สวัสดีครับ พบกับผมช่องผู้ศรัทธาบารมีแต่ด้อยความรู้นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเหรียญสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยชุตินทโล แห่งวัดโฆสิตาราม ซึ่งเหรียญนี้มีลักษณะก็คือ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นสมเด็จแหวกม่าน และด้านหลังนั้นจะเป็นยันของหลวงพ่อกวยท่าน และด้านล่างของยันนั้นจะเป็นพระนามของท่าน ซึ่งเหรียญนี้มีความพิเศษก็คือ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณ ซึ่งโลหะที่ใช้หล่อนั้นจะมีส่วนผสมของทองเข้าไปด้วย และแตกต่างจากเหรียญทั่วไปก็คือ เหรียญทั่วไปนั้นจะเป็นเนื้อผง และเหรียญที่ผมนำมาเสนอนี้เป็นเหรียญที่หาได้ยากมาก ควรค่าแก่การเก็บรักษาเอาไว้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่ได้พบเห็นเหรียญเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เก็บเอาไว้นะครับ เพราะจะได้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านทั้งหลาย